เอาละครับว่า กินก๋วยเตี๋ยวหมูครับก๋วยเตี๋ยวหมูสามเด้งครับ เออแถวเนี้ย มีร้านขายโจ๊กขายหมูทอดด้วย เขาขายผัดกะเพราด้วยครับร้านนี้จะอยู่แถวไอ้นี่ครับเขต บางบัวทองครับเออบางบัวทอง เอ่อแถวอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ นี่ครับ นะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับแถวนี้ ฝั่งแถวเนี้ย ร้านอาหารเยอะเพียบเลยครับ เดี๋ยว เรามาดูภายในร้านเขามีอะไรบ้างนะครับเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเขาเนี่ยมันมันจะมีเอ่อกระเพาะปลาที่ว่า เตี๋ยว เป็นเนื้อหมูครับเขาจะเน้นเนื้อหมูส่วนมากครับ แล้วก็ เลียดหมูนี่กระเทียมเจียวเขานะ ร้านนี้นะครับเมื่อคืนนี้ผมก็มากินอยู่แต่ช่วงเช้านี้ผมว่านัดเจ้าของร้านไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วว่าเช้านี้จะมาถ่ายเอ่อ มากินผัดกะเพรานะครับคือมีสองมีสองร้านนะครับเจ้าของเดียวกันเปิดร้านฝั่งด้านโน้นเป็นผัดกะเพรา นะครับอันนี้เขาจะมีก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟด้วยนะครับ เออเย็นตาโฟ นะครับก๋วยเตี๋ยวน้ำใสน้ำตกเย็นตาโฟเย็นตาโฟต้มยำก็มีนะครับ ตามป้ายเลย นะครับ แต่ทีนี้บรรยากาศในร้านเขาเนี่ย เนี่ยถ้าใครอยากจะสั่งเมนูอะไรก็ดูที่ป้ายได้เลย นะครับสั่งที่ป้ายมีข้าวสันคอหมูทอดก็มี นะครับ เออ ต้องบอกให้ครบถ้วนนะครับร้านเขาเนี่ยมีไอศครีมขายด้วย ไอติมเขาเรียกไอศครีม ไอศครีมนะครับ ราคาสามสิบห้าบาท ไอศครีมหนอง หนองโพ มีน้ำเครื่องดื่มในร้านเขา นะครับน้ำเครื่องดื่มก็มีบรรยากาศในร้านครับดูครับ นี่บรรยากาศภายในร้านเขาเนี่ย นะครับติดป้ายเมนูอาหารเต็มหมดเลยรอบร้านติดแอร์ด้วยนะครับเข้ามาข้างในไม่ต้องห่วงว่าจะร้อน ติดแอร์ <coughs> เออ ผัดกะเพราเนี่ย เขาจะผัดอีกร้านหนึ่งครับ นี่ครับร้านผัดกะเพราแต่ว่าร้านเดียวกัน อ๋อนี่บอกผมเป็นบ่ครับ นั่นเขาเป็นยังไง มาแถวนี้ครับ นะครับแถว บางบัวทอง แถวจังหวัดนนทบุรี อืม ทางนี้ร้านอาหารเยอะครับฝั่งฝั่งด้านโน้นที่มือผมชี้ไปข้างหน้ามันก็เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนี้ย <coughs> ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับเห็นป้ายข้างหน้าเนี่ยแต่เขาจะเปิดช่วงค่ำๆอ่ะครับเปิดตอนค่ำๆนะครับ เสียกินเส้นนะครับชื่อร้าน <coughs> ใส่ <coughs> พริกกระเทียมเข้าไป อาหารเช้าวันนี้ครับผมพักอยู่ที่ไอ โชคชัยแมนชั่นเมื่อคืนนี้แถวแถวอำเภอบางบัวทองนี่แหละ นะครับเลยเทศบาล ใกล้ๆกับเทศบาล นะครับ ร้านอยู่ทางเข้าก่อนจะถึงบ้านดีนะครับ เมื่อคืนนี้มากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บก็อร่อยมาก กะเพราผัดกะเพรา เรียบร้อยแล้วผัดกะเพราของเรากะเพรา เช้านี้ นะครับ นะผัดกะเพราอันนี้เป็นน้ำซุปมันนะครับ น้ำซุป อือหือ กินข้าวแรกก็หอมเลยครับ หอมกะเพรา นะครับ <coughs> กินด้วยกัน กะเพราหมูสับราดไข่ดาว น้ำชาดำเขามีหมดแล้วครับ พวกนี้ รสชาติเข้มข้นมาก ตำหลวงพระบาง แต่ไม่ได้ถ่ายดูช่วงก็ตำให้ดู เนี่ย มีข้าวปุ้นด้วย มีข้าวปุ้น อีกเมนูหนึ่งครับเนี่ย หมูยอทอดครับนี่หมูยอทอดนะครับ อ่านี่แหละเมนู แซ่บตัวหนึ่งครับแต่ว่าทางเจ้าของร้านบอกว่าอร่อยมากอืมต้องลอง อืม ทอดหมูหมูยอทอดลองดูดิหมูยอทอด ครับอ่ะ อ่ะ น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มเขาเนี่ย อืม เดี๋ยวต้องทอดกินเล่นก่อน ขออนุญาต ต้องกินเล่นกินแบบ ไม่จิ้มน้ำจิ้มดูก่อน ก็จะบอกว่ารสชาติเป็นยังไงนะอืม หมูยอเขาเนี่ย อาจจะออกแบบเคี้ยวง่ายรสชาติออกหวานๆนิดนึง นะครับแต่ว่าการทอดนี่อร่อยถ้ากินไปกินมารู้สึกว่ามันจะเอออร่อยมันมัน มัน มัน เออมันมันเหมือนน้ำมันมัน คือมันเข้ากันดีครับกับน้ำมัน ถ้ากินเล่นนะไม่จ้ำกับน้ำจิ้มก็อร่อยนะครับ อืมไม่จ้ำกับน้ำจิ้มเนี่ยผมก็ชอบเลย แต่อยู่บ้านบางครั้งผมกินหมูยอผมกินเล่นไม่ไม่ทอดผมก็ผมก็กินได้ หมูยอผัดกะเพรา ผมยกให้อันดับหนึ่ง <coughs> นะครับที่ร้านนี้ <coughs> อันดับหนึ่ง อันนี้เป็นของหวานน่าจะเป็นของหวานได้ใช่ไหมครับยายเนาะ นะครับ เป็นอันนี้เป็นลอดช่องวัดเกียรตินะครับลอดช่องวัดเกียรติแต่ผมไม่เคยกินหรอกแต่ว่าเอ๊ะ เออเป็นเหมือนเหมือนในภาคอีสานผมเขาเรียกว่าไอ้ของหวานลอดช่องอ่ะ เออ <laughs> อันนี้จะใส่น้ำแข็งด้วยข้างบนนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเส้นลอดช่องอันนี้ใส่กะทิด้วยใช่ไหมยาย
ใช่ มันน้ำกะทิน้ำน้ำหวานอยู่ไง
อ๋อใส่กะทิ
เป็นกะทิสูตรของเขาเลย
กะทิสูตรของเขาเลยนะครับเอ๊ะชื่อนี้ผมไม่เคยได้ยินนะลอดช่องวัดเจดเนี่ย เออเหรอเดี๋ยวลองกินดูก่อน นะครับลองกินดูเพิ่งเพิ่งตักมานะครับเมื่อกี้ <laughs> ครับ อืม อืม รสชาตินี่เป็นเหมือนมัน ก็เหมือนน้ำหอมนะครับ ราคาเท่าไหร่ก็บอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
สามสิบห้าบาท
ราคาสามสิบสามสิบห้าบาทนะท่านผู้ชมครับ สามสิบห้าบาทร้านนี้มีหมดทุกอย่างจริงไหมครับ
มีทุกอย่าง
อ๋อมีทุกอย่างจริงๆเลยนะครับเพราะว่าที่ติดป้ายในร้านเนี่ยไม่รู้ว่ามี นะครับนี่นะป้ายนะฮะ เออบอกเลยถ้าใครสั่งเนี่ยตามราคาที่ติดไว้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับนี่นะครับเออดูได้เลยเมนูนี่โคตรเยอะเลยนะครับเมนูเนี่ย โคตรเยอะเลย นะครับนี่ครับ นี่นะครับ <coughs> เยอะมากๆนะครับนอกเหนือจากนี้นี่ เป็นเมนูใหม่ทางร้านเนี่ยนะครับ ข้าวหมูขยำข้าวหมูขยำหมูขยำเนี่ยข้าวหมูขยำแล้วครับ
เหมือนข้าวยำ
ลองมาทานดูแต่ผมไม่เคยทานหรอกแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสวันหลังก่อน ถ้าได้มาวันนี้อิ่มแล้วอ่านี่นะครับมาลองทานดูนะ อันนี้บอกจริงๆว่าผมไม่เคยทานหรอกเมนูนี้ข้าวหมูขยำเนี่ย เออนี่หมูยอทอดราคาประมาณนี้ครับเออ ถ้าใครมาได้ หมูยอทอดราคาประมาณนี้ตำหมูข้าวบาง ยำมาม่า นี่ นะครับเออ ประมาณนี้นะครับ
เล้งแซ่บก็โอเคเลยนะเล้งแซ่บ
นี่ ดินแซ่บเหรอ
เล้งแซ่บแซ่บมาก
อ๋อเล้งเหรอ
เป็นเมนูหนึ่งขึ้นชื่อเหมือนกัน
เล้งเล้งอ๋อ ตัวนี้เหรอ
ใช่
เล้งอ๋อเล้งแซ่บ
เล้งแซ่บนี่แหละเด็ดเด็ดเด็ดเลย
เลยครับ เออ แสดงว่ามีคนเคยมาสั่งกินเยอะแล้วสิ <laughs> เนี่ยเลี้ยงแซ่บเนี่ยเจ้าของเจ้าของร้านบอกว่า แซ่บเออเดี๋ยววันหลังก็ผมผ่านมาถ้าหิวเดี๋ยวผมจะลองมา
มาลองเลย
ซื้อ เออมาซื้อกินดูนะครับนี่ครับเล้ง
ท้าเลย ท้าลองเลยท้าให้ลองเลย
เออเจ้าของร้านท้าให้ลองเลยครับเจ้าของร้านบอกครับ <laughs> เออลูกชิ้นกุ้งทอดก็มี เออ ฝั่งด้านนี้ตำไทย นี่ครับตำไทย ตำข้าวโพดกุ้งสดนะครับตำข้าวโพดกุ้งสด มีไข่เค็มด้วย บอกได้ว่า ป้ายในร้านเนี่ยที่ติดไว้มีหมดเลยนะครับเจ้าของร้านบอกว่ามีหมดทุกอย่าง นะครับ เนี่ย ข้าวหมูสามชั้นทอดก็มี อ้าวมีไก่ไก่ทอดไก่ ทอดปีกไก่ด้วย เออ โอ้ เยอะน้ำดื่มฟรีนะ น้ำดื่มฟรี นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับ <laughs>